สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆและผู้ปกครองทุกๆคนนะคะ วันนี้มาเจอกับคุณครูมารินะคะ ในห้องเรียนของคุณครูมาริอีกแล้วสำหรับวันนี้นะคะก็คือสัปดาห์ใหม่แล้ว ในสัปดาห์นี้นะคะ เราจะมาเรียนเรื่องสัตว์โลกน่ารักกันนั่นเองค่ะ และวันนี้นะคะก็คือวันจันทร์นะคะ มาเรียนกับคุณครูมาริในหัวข้อเรื่องสัตว์บกนั่นเองค่ะ แต่ก่อนเราจะไปเรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับสัตว์บกเนี่ย คุณครูมีคำคล้องจองมาฝากเด็กๆด้วย เดี๋ยวเราไปท่องพร้อมๆกันเลยนะคะ ไปเลยค่ะ คำคล้องจอง สัตว์โลกน่ารัก สิงโตน่ารัก ร้องทักกระต่ายป่า หมีน้อยเริงร่า เจ้าหมาดีใจ ลิงจ๋อแสนซน พูดปนหัวเราะไก่ เจ้าเหมียวสดใส ช้างใหญ่ใจดี เอาละค่ะ เมื่อกี้เราก็ได้ท่องคำคล้องจองเรื่องสัตว์ไปแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ คุณครูก็จะพาเด็กๆทุกคนเนี่ยไปอยู่ในโลกของสัตว์บกกันอ้อแต่ก่อนจะไปเด็กๆอย่าลืมนะคะ ท่องคำคล้องจองให้ผู้ปกครองฟังดังๆชัดๆนะคะ ต่อไปนี้นะคะ เราคุณครูจะขอต้อนรับเด็กๆเข้าสู่โลกของสัตว์บกค่ะ ไปเรียนเลยค่ะ สัตว์บกนะคะก็คือสัตว์ที่มีที่อยู่อาศัยอยู่บนพื้นดินนั่นเองค่ะ จะมีธรรมชาติและความเป็นอยู่ที่แตกต่างกันนะคะ เช่น ยีราฟ เสือ สิงโต ช้าง ม้าลาย หรือว่าลิงนั่นเองค่ะ ซึ่งสัตว์บกนี้นะคะจะสามารถแบ่งออกได้เป็นสามชนิดค่ะ ก็คือมีสัตว์ปีก สัตว์เลื้อยคลาน แล้วก็สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมค่ะ สัตว์ปีกนะคะ ก็คือสัตว์ที่มีสองเท้าและมีปีก สัตว์ปีกเกือบทุกชนิดนะคะ มันจะสามารถบินได้ แต่บางชนิดก็บินไม่ได้เหมือนกันค่ะ อาหารของสัตว์ปีกนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกใบพืชหรือว่าเป็นใบพืชต่างๆ หรือว่าพวกแมลงนะคะ เพราะว่าสัตว์ปีกเนี่ยจะมีปากที่เล็กมากๆเลยนะคะ เช่น เป็ด ไก่ หรือว่าแมลงชนิดต่างๆค่ะ ต่อมานะคะก็จะคือสัตว์เลื้อยคลานค่ะ สัตว์เลื้อยคลานก็คือสัตว์สี่เท้าเคลื่อนที่ด้วยการเลื้อยหรือว่าการคลานนั่นเองนะคะ เช่นพวกจระเข้ เต่า งู เป็นต้นนะคะ อาหารของพวกสัตว์ชนิดนี้นะคะ ก็จะเป็นพวกพืชหรือว่าส่วนใหญ่นะคะ ก็จะชอบกินสัตว์หรือว่ากินแมลงต่างๆเหมือนกันค่ะ สุดท้ายนะคะก็คือสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนะคะ คือสัตว์ที่ออกลูกเป็นตัว เลี้ยงลูกด้วยน้ำนมแม่ เป็นสัตว์เลือดอุ่นนะคะ สัตว์เหล่านี้จะกินนมแม่เป็นอาหารเมื่อยังเล็กนะคะ จะเป็นเช่นพวกช้าง พวกวัว หรือว่าพวกหมูนั่นเองค่ะ เอาละค่ะสำหรับวันนี้เด็กๆก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับสัตว์บกไปแล้วนะคะ อย่าลืมนะคะว่าพรุ่งนี้คุณครูมีเรื่องอะไรมาสอนเด็กๆอีก ก่อนจะลากันไปวันนี้เด็กๆ อย่าลืมทำการบ้านตามที่คุณครูส่งให้ด้วยนะคะ และรักษาสุขภาพตัวเองด้วยสำหรับวันนี้คุณครูลาไปแล้ว บ๊ายบายค่ะ